น้องรดน้ำต้นไม้ครับ อืม รดน้ำต้นไม้นะพี่น้องบ่ได้รด อันนี้เติมดิน เติมดินให้เพิ่น เติมดินแล้วก็รดน้ำ รดน้ำมัน น้ำมัน มันปลูกไว้ครับแม่บ้านเพิ่นเอามาปลูก อืม นะครับตะไคร้ <coughs> พอแต่อัน ไปงานเมื่อคืนครับ ตะไคร้ เอาชุ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ยข่ากำลังงามเลยครับ ข่า ว่านหางจระเข้ นะครับ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศนะครับต้นเริ่มสูงแล้วพี่น้อง มันสิสูงหลายปานใดล่ะนี่ สูงป่านนี้แล้วมันยังบ่ทันออกหน่วยอยู่พี่น้อง ยังไม่ติดลูกเลยต้นมะเขือเทศ สูงแห้ง นะครับต้นพริก นะครับ พริกก็พอได้กินย้อนอยู่ นะครับ พริกลูกใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆเลยพริก พวกนี้พี่น้องเม็ดอุปุอิเปะอยู่คน นะครับพริกเม็ดใหญ่มาก นะครับเด็ดไปหลายรอบแล้ว นะครับมื้อนี้ก็จะเด็ดอีกอยู่ นะครับเดี๋ยวไป ตลาด หาแนวมาเฮ็ดก่อนเพิ่นว่า ในบ้าน นะครับก็ นะครับใกล้อัน ถนนเมืองสิแหละพี่น้องรถแล่น นะครับอันนี้ต้นทานตะวัน นะครับต้นทานตะวันลองเพาะเบิง นะครับลองเพาะ ว่ามันสิขึ้นบ่สิได้บ่เนาะนะครับเดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าครับพี่น้อง